ดูตรงนั้นก็ได้ หินที่เราโยน
น้ำเว้ย จะตก ขึ้นรอรถ น้ำพี่น้องหลายหลายพุ่นนะฝนตกสามมื้อ
โอ้โห เยอะจริงนะ
ตกสามวันน้ำเต็มเลยสะพาน
แม่ มันปลูกผักเลยดูดิหนู
ห้วยปลาหาง
แม่จ๋ามันปลูกผักเลยอ่ะ
พุ่นนะน้ำ
แม่มันปลูกผักเลยตรงนู้นอ่ะ เห็นผักแบบ
ผักลอยไปแล้ว น้ำหลายคักฝนออก
เห็น เห็นฝั่งนู้นอ่ะมันลอยไปถึงนี่
ท่วม ท่วมให้หน้าล่ะ
หืม
ท่วมให้หน้าล่ะ ท่วมทุ่งนาแล้ว
พักทุ่งนาลีค่ะ
มีคนมาใส่เบ็ดไหม
ไม่รู้ว่าจะมีเน็ตไหมเออไม่รู้มันมีเน็ตไหม
เบ็ดเบ็ดเบ็ด
เน็ตไม่มีเหรอ ปกติเขาตอนตอนที่เขาอยู่ในป่าเขาจะ
ห้วยปลาหางนั่น
มืดแล้วเราให้มันมีเน็ตแล้วเขาก็เล่น
ทางเข้าบ้านนะคะนี่
เล่นแบบไม่ดู
เขตตำบลม่วงไข่ รถมา
ลงรถถ้าจะนั่งรอเธอ
ขึ้นรถมา
เลยรถกับฉัน วันนี้เรากลับของแผ่นดินเดีย
บรรยากาศเลี้ยงวัว
สวยไหมเนี่ย จะกาดกับบัว เราขี่รถกัน
ไป
ไปกันไหมอ่ะ
ไป กลับบ้านกัน พามาเบิ่งน้ำพี่น้อง
โน
น้ำหลายคัก
เอาผักหาย เอาผักหายพอดีเจ๊
ทางไปหน้าได้ไง
สิ่งที่เราโยนนี่มัน
ไปหน้า น้องนินจาพานินจามาเลี้ยงวัวด้วย
เออ
เราก็จะกลับบ้านแล้ว
ใช่แล้ว ขอให้โชคดีทุกคน
ขอให้โชคดีทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดไลค์ใครด้วย
นินจาพา
บ๊ายบาย
จาพามาดูอะไรคะวันนี้น่ะ
เอาดูบัวแล้วก็ถัก
มาอะไรนะ
พามาดูบัวแล้วก็แล้วก็น้ำ
เออน้ำเยอะไหมคะวันนี้
เยอะมาก
แต่วันวันก่อนเยอะเยอะเท่านี้ไหม ไม่เยอะเท่านี้เลย
แต่ตอนนี้เยอะมาก
หรอแม่ก็ตกใจเหมือนกันแล้วน้ำมาจากไหนกันเนาะนี่ อันนี้คือน้ำห้วยปลาหางนะคะทุกคน
ช่วยค่ะเนี่ยมาดู
อ่า จะไปสิ้นสุดตรงไหนเราก็ไม่รู้เนาะ มัน ไปได้หลายที่มากเลย ในเขตนี้เนาะอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ป่าทุกคนกลับบ้านกันดิทางกลับบ้านนะนี่
ไว้
จะขับรถไป ทางกลับบ้าน
เอ้ยชมวิวได้เหรอ
นี่มาจับกล้องให้แม่เลย
อืมงั้นหนูขออยู่ข้างหน้าดีกว่า
จับแบบนี้เนาะ
อ๋อมึงกรีดแม่
โอ้ ก็
เราเริ่มพักแรงมากเลยอ่ะ ไม่อยากกระตุกกระติกกระติกกล้องกระตุกกระติกตามเนี่ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันถึงบ้านแล้ว
บ๊าย
อือหือ
บายเด็กดีแน่